สังเกตได้ดีนะคุณปฏิพลในจังหวัดตรังตอนนี้ศูนย์ติวสถาบันติวกันเยอะมากน้องๆใกล้ความสนใจกันแสดงว่าเรื่องการศึกษาก็ไม่ใช่น้อยนะคุณปฏิพลโดยเฉพาะอาเซียนใกล้จะถึงด้วย
ประชาคมอาเซียนด้วย ครับ โอ้โหเยอะ ใช่ครับผม เมื่อก่อนเนี่ยเราจะจะเดินทางไปกวดวิชาต้องไปหาดใหญ่นะ
ใช่ใกล้ๆเมืองใหญ่ๆหาดใหญ่
นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเรียกได้ว่าโรงเรียนกวดวิชาต่างๆที่เป็นโรงเรียนที่ระดับที่มีหลักสูตรต่างๆที่แน่นเนี่ยนะครับทั้งภาษาอังกฤษศิลปะนะครับภาษาไทยก็มีนะคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับก็ลงมาในจังหวัดตรังก็ทำให้น้องๆนั้นเข้าใกล้
ค่ะ ได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
เรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ได้มากขึ้นแต่ว่าก็ต้องตรวจสอบดีนะคะว่าจะเป็นอยู่ในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการหรือเปล่าในการเข้ามาตรวจสอบเนื่องจากว่าอาจจะมีบ้างที่ไม่ตรงตามไม่ได้จดทะเบียนนี่ก็อันตรายเช่นกันต้องศึกษาเชื่อว่าน้องๆทุกคนก็มีความรู้อยู่แล้วในการที่จะเช็คว่าที่ไหนเหมาะหรือไม่เหมาะนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะครับบางทีเนี่ยเรียนหนักแล้วมาเรียนกวดวิชาอีกก็น่าเห็นใจน้องๆเหมือนกันนะครับ
ถูกต้อง เหนื่อยแทน
ผู้ปกครองนะครับก็ต้องเขาเรียกได้ว่าหากิจกรรมอย่างอื่นที่สร้างสรรค์ให้น้องๆได้เขาได้พักผ่อนคลายสมองด้วยนะครับ
ให้น้องๆทำบ้าง ถูกต้องค่ะ
ครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางครับจังหวัดตรังจัดสัมมนาผู้นำสถาบันเกษตรกรนะครับเพื่อหวังให้ผู้นำและเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยผู้ที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นนะครับรับทราบข้อมูลสถานการณ์ยางพาราในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างชัดเจนครับ ที่โรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองตรังนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาผู้นำสถาบันเกษตรกรแนวทางการดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและบรรยายพิเศษสำหรับจังหวัดตรังนั้นเป็นจังหวัดที่มีการปลูกยางพารากันมากถึง หนึ่งล้านหกแสนไร่และมียอดการผลิตรวมประมาณ สามแสนหกหมื่น ตันต่อปีและในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยางพารามีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ชาวสวนยางมีฐานะทางเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ยางพาราก็เช่นเดียวกับพืชเศรษฐกิจทางการเกษตรชนิดอื่นๆนะครับที่เกษตรกรปลูกที่มักจะมีความไม่แน่นอนทางการตลาดและปัจจุบันราคายางก็เริ่มมีความผันผวนอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาจึงส่งผลให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวสวนยางเป็นอย่างมากรัฐบาลจึงกำหนดให้มีมาตรการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าวโดยจัดตั้งโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางโดยเริ่มดำเนินโครงการเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนสิ้นสุดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสำหรับจังหวัดตรังนั้นได้มีการดำเนินการตามโครงการดังกล่าวจนถึงปัจจุบันมีสถาบันเกษตรกรที่เป็นนิติบุคคลเข้าร่วมโครงการแล้ว สี่สิบเอ็ด สถาบัน วิสาหกิจชุมชน สาม สถาบัน กลุ่มชาวสวนยางสกย หนึ่งร้อยสิบ สถาบัน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สถาบัน มีสมาชิก ส หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด ครอบครัวนะครับและในการจัดสัมมนาในวันนี้นั้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้นำสถาบันเกษตรกรผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและเกษตรกรทั่วไปได้รับทราบข้อมูลโครงการอย่างถูกต้องและสถานการณ์ยางพาราในปัจจุบันและอนาคตต่อไปครับ
ค่ะ
การที่จะทำให้ เกษตรกรนั้น ได้มีความเข้าถึงในเรื่องของการยางในเรื่องของการให้ความรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
มากค่ะ
ว่าเรานั้น
ใช่ค่ะ
จะ เขาเรียกล่วงรู้สถานการณ์ของเรื่องของยางเป็นยังไงนะครับจะได้ผลิตยางได้เหมาะสมในแต่ละช่วงสถานการณ์กันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ภาวะมรสุมเช่นกันนะคะก็เชื่อว่าหลายหน่วยงานโดยเฉพาะเกี่ยวกับเกษตรจังหวัดเองเกษตรต่างๆก็จะช่วยเหลือเรื่องของการหาอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรยางพาราซึ่งเมื่อฝนตกก็กรีดยางไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ นะครับ
อันนี้เดี๋ยวดิฉันจะไปทำข่าวเพิ่มเติมมาให้ว่าจะมีโครงการดีๆอะไรบ้างนะคะลงมาถึงประชาชนค่ะมาถึงหนึ่งเรื่องคุณปฏิพลนะคะที่เมื่อวันจันทร์ค่ะได้มีการเปิดรับสมัครสอบจกันไปแล้ว
ครับ ครับผม
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะสุดท้ายล่าสุดวันนี้นะคะก็มีผู้สมัครทั้งสิ้นที่รวมเลยนะคะมาสมัครถึงหกสิบสี่คนค่ะ ค่ะที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังวันนี้นะคะบรรยากาศการรับสมัครสอบจตรังในวันสุดท้ายค่อนข้างเงียบเหงานะคะเนื่องจากว่าผู้สมัครส่วนใหญ่นะคะก็ได้เดินทางมาสมัครในวันแรกๆกันไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ค่ะจังหวัดตรังนะคะมีสิบอำเภอค่ะแล้วก็แต่ละอำเภอก็จะมีการแบ่งเขตการเลือกตั้งนะคะซึ่งอำเภอเมืองตรังนะคะมีเจ็ดเขตเลือกตั้งค่ะมีผู้สมัครทั้งหมดจำนวนสิบหกคนค่ะอำเภอห้วยยอดค่ะมีห้าเขตเลือกตั้งนะคะมีผู้มาสมัครทั้งสิ้นก็สิบเอ็ดคนค่ะอำเภอกันตังมีสี่เขตเลือกตั้งค่ะมีผู้สมัครทั้งหมดสี่คนค่ะอำเภอย่านตาขาวมีสามเขตนะคะมีผู้สมัครมาทั้งหมดแปดคนค่ะอำเภอปะเหลียนมีสามเขตเลือกตั้งค่ะแล้วก็มีผู้สมัครมาสมัครทั้งสิ้นห้าคนค่ะอำเภอนายงนะคะมีสองเขตเลือกตั้งค่ะแล้วก็มีผู้สมัครทั้งหมดจำนวนสามคนค่ะอำเภอวังวิเศษค่ะมีสองเขตเลือกตั้งนะคะมีผู้สมัครทั้งหมดจำนวนแปดคนค่ะอำเภอสิเกาค่ะมีสองเขตเลือกตั้งมีผู้สมัครทั้งหมดจำนวนสามคนค่ะอำเภอรัศดามีหนึ่งเขตเลือกตั้งค่ะก็มีผู้มาสมัครทั้งหมดจำนวนสามคนนะคะและก็อำเภอหาดสำราญมีหนึ่งเขตเลือกตั้งนะคะมีผู้มาสมัครทั้งหมดก็จำนวนสามคนนะคะรวมทั้งสิ้นก็หกสิบสี่คนค่ะ จังหวัดตรังนะคะมีจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย สี่แสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะคะซึ่งการเลือกตั้งก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเวลาตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สามโมง บ่ายสามโมง
ก็เห็นป้ายติดกันแล้วนะครับแต่ละคนพอได้หมายเลขผู้สมัครก็แห่รถหรือว่า
ใช่ค่ะ คึกคักกันทีเดียว
คึกคักนะครับเพื่อจะสร้างบรรยากาศในเรื่องของการเลือกตั้งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะเนื่องจากว่าวันอาทิตย์ที่
ครับผม
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นการเป็นการชี้ขาดว่าจะเลือกใครเป็นผู้แทนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสอบจคือเราทุกคนมีหน้าที่นะคะไปเช็คก่อนค่ะว่าตัวเองอยู่ในเขตไหนคุณปฏิพลเดี๋ยวไปเช็คเขตผิดก็บัตรเสียนะคะค่ะช่วงนี้ก็ไปพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ
เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ
เออใช่
ชีวิตคุณไม่ใช่การ์ตูน หากไม่สวมหมวกนิรภัย ครั้งต่อไปจะไม่มีโอกาสแก้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสททตรัง